Zero Report สรุปข่าวที่คัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณ วิเคราะห์เพิ่มเติมโดย AlfaZero เก็บพุงพรางหุ่นด้วยซึโตะเสื้อยืดนุ่มหนาระดับพรีเมียม ทรง oversize ไหล่ไม่ตกช่วงอกพอดี พบกับโปรลับเฉพาะแฟนช่องแฟนเพจ AlfaZero แคมเปญ4 เดือน 4 แจ้งโค้ด Zero กับแอดมินใน inbox เพจ Facebook หรือ Line ใช้ได้วันที่ 4-6 เมษายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Zero Report นะครับ วันนี้จะเป็นของประจำวันเสาร์ที่ 6 เมษายนนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตความพร้อมก่อนแข่งกับ ทางลิเวอร์พูลนะครับ เป็นนัดแดงเดือดจริงๆ มันยังไม่ถึงกับเป็น อัปเดตความพร้อมเท่าไหร่หรอก เพราะว่า ยูไนเต็ดเพิ่งลงสนามไปเมื่อวันพฤหัสนะครับ ก็เลยจะยังไม่ได้มีความคืบหน้า แล้วก็เมื่อวานนี้เทนฮากไม่ได้มีแถลงเรื่องความพร้อมก่อนเกมนะครับ แต่ว่าจะเป็นเก็บตกจากที่ลงสนามเสร็จแล้วมันจะเป็น หลังเกมอะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องต่างๆ ในเรื่องแดงเดือดไปเลย แล้วก็ไม่ได้จัดเป็นแถลงข่าวแยกในวันศุกร์นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าข่าวเดี๋ยวมาขอขอบคุณผู้สนับสนุนทางเพจและช่องก่อนนะครับ ทางจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือเสื้อของซึโตะนะครับ เสื้อของซึโตะเนี่ยจะมีโปรนะครับสำหรับช่วงวันที่ 4 5 แล้วก็วันที่ 6 วันที่ 6 วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับของโปรช่วง 4 เดือน 4 นะครับ จะเฉพาะลูกเพจ AlfaZero นะครับ แจ้งไปเลยนะครับว่า Zero หรือ AlfaZero เนี่ยได้ส่งฟรีนะครับจากโปรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ก็จะลดค่าส่งไปนะครับ ไม่เสียค่าส่งนะครับ รุ่นต่างๆ ก็มีน่าสนใจมากมายนะครับ อย่างตัวที่ผมอยู่ใส่อยู่ประจำเนี่ยชอบมากนะครับ สีคาร์บอนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นจะมีหลากหลายสีนะครับ สีดำ สีขาว สีช็อกโกแลตอย่างในรูปนี้นะครับ ก็สวยทุกรุ่นนะครับ ลองไป ดูกันได้ เพื่อจะเสื้อจะเป็น super soft นะครับ หนานุ่มเป็นพิเศษนะครับ ทั้งหนาและนุ่มพรีเมียมสุดในตลาดแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันได้นะครับ โปร 4 เดือน 4 คุ้มจริงๆนะครับ ลดเหลือ 2 ตัว 644 บาทนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับ ไปที่ข่าว เทนฮากอย่างที่ผมบอกครับเนี่ยถ้าเห็นกราฟิกข้างหลังก็จะเห็นนะครับว่าเป็นการสัมภาษณ์หรือว่าเป็นการให้ข่าวแถลงข่าวหลังเกมที่เพิ่งแพ้เชลซีในคืนวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เนื่องจากพอมันเตะพฤหัสแล้วเดี๋ยวจะเตะอีกทีคือวันอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้มีแถลงแยกที่คาริงตันแล้วก็จะเป็นให้นักข่าวพูดคุยกันไปเลยถึงประเด็นที่กำลังจะเจอกับลิเวอร์พูลหรือนัดแดงเดือดนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นกราฟิกต่างๆจะเห็นเป็นสปอนเซอร์ของทางเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองนะครับของเทนฮากเนี่ยจริงๆก็สัมภาษณ์หลายเรื่องนะทั้งเรื่องแรดฟอร์ดที่ว่าทำไมถึง ให้ลงสนามเป็นตัวสำรองในนัดเชลซีเพราะว่าเขาต้องการ rotation แล้วก็เก็บความสดไว้สำหรับนัดแดงเดือดโดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยแรชฟอร์ดน่าจะเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเทนฮากเนี่ยบอกว่าเหมือนทีมต้องตอบโต้เพราะว่ามันพักน้อยด้วยใช่ไหมแล้วก็แพ้มาอย่างเงี้ยกำลังใจมันเสีย แล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีพลังงาน dynamic energy สูงยูไนเต็ดจะสู้ได้เนี่ยก็ต้องนี่ครับเทนฮากบอกเลยนะครับ บอกพวกเราเนี่ยจงโกรธแล้วก็คลุ้มคลั่งนะครับ mad and angry นะครับ ก็คือถ้าใช้เป็นแบบศัพท์เท่ๆ ก็คือจะแบบจงคลุ้มคลั่งและโกธานะครับเนี่ย เพื่อที่จะเรียกพลังนะครับ แล้วเราจะมีพลังใน a lot of energy นะครับ ว่าจะมีพลังเพิ่มขึ้นมา นั่นคือวิธีที่เราจะทำนะครับ แล้วเราก็ต้องฟื้นตัวให้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเตะพฤหัสแข่งอีกทีเนี่ยวันอาทิตย์นี่คือเท่ากับพักวันเดียววันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ก็ต้อง ซ้อม1 session หรืออาจจะแบบ session เบาๆอ่ะเพื่อที่จะเตรียมแข่งในวันอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็เทนฮากหวังว่าเราจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องการไอ้ บรรยากาศเชิงบวกนะครับ แล้วก็มองไปข้างหน้า แล้วก็เราก็จะมีพลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นเพื่อนไอ้ลูกทีมนะครับ เพื่อที่จะให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ศึกแดงเดือดนะครับ ถ้าคุณนึกถึงคำว่าไอ้จงโกรธาแล้วก็คลุ้มคลั่งเนี่ย ผมนึกถึงนี้เลยครับ สงสัยเทนฮากต้องการจะปลดปล่อยสวัสดิกะนะครับ ปล่อยบังไคนะครับ เนี่ยแกบอกเลยจงอย่างเกนริวไซที่จะบอกจงแผดเผาทุกสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านเนี่ยเทนฮากนี่สั่งปลดบังไคแล้วนะครับ ในศึกแดงเดือดเนี่ยบอกใช้คำว่าจงคลุ้มคลั่งและโกรธานะครับ เป็นการปล่อยบังไคของเทนฮากก็ต้องมาดูนะครับว่าบังไคของเทนฮากเนี่ยจะทำอะไรทางหงแดงได้บ้างนะครับ ในศึกแดงเดือดนะครับ นอกจากนี้เนี่ย แกยังมั่นใจนะครับ หลังจากที่พอแพ้นัดนี้นักข่าวคงถามแหละว่าสถานการณ์ของแกเป็นยังไงบ้าง ในฤดูกาลหน้าเนี่ยเทนฮากบอกว่า ผมเนี่ยไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับ ว่าจะได้ทำทีมในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าก็แสดงว่าแกมั่นใจนะครับ แล้วก็แกก็บอกว่าแก โฟกัสไปที่การทำงานของตัวเองนะครับ ไปที่กระบวนการนะครับ process เนี่ยว่ากำลังเดินหน้ากระบวนการมันเป็นโปรเจกต์นะครับเทนฮากมองว่าอันนี้มันเป็นโปรเจกต์แล้วก็ตัวเทนฮากเนี่ยรักในโปรเจกต์นี้จริงๆนะครับอย่างแท้จริงนะครับแล้วแกยังบอกอีกครับว่าแกกำลัง enjoy นะครับแกกำลังสนุกกับโปรเจกต์ของโปรเจกต์นี้แล้วก็สำหรับตัวเทนฮากเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องน่าท้าทายนะครับที่จะต้องลุยโปรเจกต์นี้ในฤดูกาลหน้านะครับก็เทนฮากเนี่ยไม่สงสัยเลยนะครับแสดงว่าแกมั่นใจพอสมควรแล้วแหละว่าแกจะได้คุมทีมต่อในฤดูกาลหน้านะครับไม่ว่าฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงนะครับแกคงคุยกับทางเซอร์จิมแล้วก็เซอร์เดฟเอนเดออสไว้ประมาณหนึ่งแล้วแหละเรื่องแผนฤดูกาลหน้านะครับซึ่งเราก็ต้องไปถามกันนะครับว่าเซอร์จิมเนี่ย แกมองยังไงแต่ถ้าตามที่บอกครับว่าคุยกับเซอร์จิมเซอร์เดฟแล้วมันออกมาในหน้านี้เนี่ย ถึงแม้นัดล่าสุดเนี่ยเซอร์จิมพอแพ้เสร็จจะทำหน้าอย่างนี้นะครับแต่ก็คิดว่าคงน่าจะให้โอกาสเทนฮาก ในช่วงฤดูกาลหน้าอย่างน้อยลงตลาดอีกตลาดหนึ่งในสภาวะแวดล้อมที่เซอร์จิมกับทางเซอร์เดฟเนี่ยเซตไว้ให้เทนฮากว่ามีทีมฝ่ายฟุตบอลที่มาช่วยโฟกัสมาช่วยทำงานแล้วก็ช่วยสนับสนุนเทนฮากนะครับก็คงให้โอกาสอย่างน้อยจนถึงช่วงต้นฤดูกาลหน้าแหละว่าถ้าต้นฤดูกาลหน้าผลงานยังไม่ดีอันนั้นอาจจะค่อยพิจารณานะครับแต่ก็คงอยากจะลองดันไปให้สุดทางก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยคิดว่าเทนฮากเองก็คงน่าจะได้อยู่ต่อในฤดูกาลหน้า ผมบอกไว้แล้วนะจริงๆโพสต์ไปเมื่อวานนะครับว่า ไอ้ในตามแผนของทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นแผนของเทนฮากของ เอเนออส หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ในสโมสรเนี่ยมองตรงกันนะครับว่าฤดูกาลหน้าอยากจะใช้เทนฮากไปก่อนถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงถ้ามันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้จริงๆถ้ามันจะแย่ไปกว่านี้คือต้องเป็นยังไงรู้ไหมครับคือคุยกันไม่รู้เรื่องซึ่งดูแล้วมันน่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วแล้วก็เรื่องที่มันเคยมีข่าวออกมาก่อนหน้าเนี่ยว่าจะลดบทบาทเทนฮากในเรื่องของ การจากเป็น manager เป็นแค่ head coach จาก manager เป็น head coach หมายความว่าไงขอบข่ายงานของเทนฮากจะอยู่แค่ในสนามจะไม่ได้เป็นคนคุมโปรเจกต์จะไม่ได้เป็นคนที่ไปดูไอ้เรื่องของตลาดซื้อขายหรือจิ้มเลือกนักเตะเองแต่จะเป็นแค่ head coach ที่วางแท็กติกทำงานในสนามแล้วก็ระบุไปแค่ว่าในทีมเนี่ยต้องการตำแหน่งไหนแต่จะไม่ได้เป็นคนไปจิ้มว่าจะเอานักเตะคนนี้คนนี้ละจะเป็นฝ่ายฟุตบอลที่เป็นคนจัดการให้ดังนั้นเนี่ยเทนฮากยอมรับในตรงนี้ได้อ่ะเขาเท่ากับคุยกันรู้เรื่องแล้วว่า scope คุณแค่นี้นะคุณทำแค่นี้นะเทนฮากยอมอ่ะเอเนเอาก็ไม่ว่าอะไรก็ไม่ปลดเพราะเรื่องนี้แล้วไม่ใช่ว่าเห็นไม่ตรงกันเรื่องแนวทางมันเห็นตรงกันแล้ว การที่จะทำให้ปลดเทนฮากได้ดังนั้นมันก็มีอยู่แค่2เรื่องคือผลงานแย่ในฤดูกาลหน้าพอฤดูกาลนี้ผมว่า เอเนออส ก็คงทำใจประมาณนึงแล้วแหละตั้งแต่ตอนเข้ามาว่าผลงานมันคงแบบ ก็ประมาณนี้คงไม่ได้ดีไปกว่านี้เท่าไหร่มันจะวัดผลก็คงยากแต่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานว่าสิ่งที่จะทำให้เทนฮากหลุดจากตำแหน่งถ้าเกิด หลุดจากตำแหน่งก่อนนะคือนักเตะไม่เอาด้วยกับเทนฮากหรือหมายถึงว่า สูญเสียห้องแต่งตัวสูญเสียศรัทธาหรือสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเทนฮากไปอ่ะเราไม่วิ่งเพื่อเทนฮากแล้วอ่ะหรือทะเลาะกันจนแบบบรรยากาศในห้องแต่งตัวพังอ่ะซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณอย่างนั้นนะจนถึงณตอนนี้เหลืออีก8นัดเนี่ยเทนฮากกับทางนักเตะยังดูเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วยังสู้เพื่อกันและกันอยู่ก็ดังนั้นเนี่ยก็ยังถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนจากนี้ก็คงน่าจะยังได้โอกาสในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่น่าจะได้โอกาสแล้วก็เห็นตรงกันนะครับว่าน่าจะไปแน่ๆก็คือจอห์นเมอร์ทัฟนะครับคือลอรี่วิทเวลออกมารายงานในบทความยาวเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าเมอร์ทัฟเนี่ยจะออกไปนะครับโดยที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันทีแรกอ่ะมัน มีการคุยกันภายในว่าเอ๊ะหรือเมอร์ทัฟไม่ต้องไป แต่ไม่ต้องเป็นผอ.ฟุตบอลไม่ต้องดูเรื่องไอ้งานหลักของผอ.ฟุตบอลแล้วเพราะว่าทีแรกเหมือนจะเอา หลังจากเซตโครงสร้างอ่ะแดนแอชเวิร์ธเจสันวิลค็อกอะไรเข้ามาแล้วอาจจะโยกจอห์นเมอร์ทัฟไปทำบทบาทอื่นที่ไม่ใช่เป็น leader เป็นเหมือนแบบเป็นคนช่วยงานนู่นนี่แทนแต่ปรากฏว่าล่าสุดก็คือเขาบอกคงเห็นตรงกันแล้วว่าคงดีกว่าถ้าให้ไปเลยหมายถึงว่าออกจากทีมไปเลยแล้วก็ทุกฝ่ายเห็นตรงกันทั้งรวมถึงตัวจอห์นเมอร์ทัฟด้วยนะว่าเราคงแยกย้ายกันแค่นี้แหละเพราะว่าเนี่ยเมอร์ทัฟ to leave all party agree นะครับก็เป็น เรื่องที่ทุกคนคงไปก็เรื่องของเมอร์ทัฟก็คงไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ ต่อจากเมอร์ทัฟเนี่ยก็มันมีฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันออกมาเคลื่อนไหวอยู่จริงๆมันอยู่ในช่วงเจรจาเรื่องไอ้ค่าชดเชยหรือค่าฉีกสัญญาของทางเจสันวิลค็อกได้แหละแต่ว่าทางรัสเซลมาตินเขาต้องแถลงก่อนเกมที่จะลงเล่นแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเราก็โดนนักข่าวถามนะครับว่าเรื่องของเจสันวิลค็อกถ้าไปยังไงตัวรัสเซลมาตินนี่แกก็พูดไกลๆแล้วว่าทำใจแล้วนะครับว่าแล้วก็รวมถึงว่า เราไปดูเนี่ยพาดหัวของ BBC บอกว่าถ้าไอ้เจสันวิลค็อก has Southampton manager best wish ก็คืออวยพรแล้วว่าถ้าเกิดเขาไปถ้าเขาไปจากทีมก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับ คือตัวของรัสเซลมาตินเนี่ยแกก็บอกว่านี่ครับว่ามีหลายสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็มันยังไม่ชัดเจนแล้วก็มันอยู่ในข้อกฎหมายมันเป็นเรื่องพูดคุยทางกฎหมายเนี่ยนะครับอันนี้คือประโยคแรกที่แกบอกก็คือแสดงว่ายังคุยกันอยู่แล้วมันยังติดอะไรกันอยู่ยังเจรจาไม่ลงตัวเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า ต่อให้เจสันวิลค็อกลาออกเนี่ยแต่โดยตามกฎหมายเนี่ยมันยังไปเริ่มงานไม่ได้เพราะว่ามันมี notice period 12 เดือน นะครับ ซึ่งพอยังเริ่มไม่ได้เนี่ยมันติดอยู่ก็ต้องเจรจาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทาง รัสเซลมาตินก็ยังพูดนะครับว่า if he end up going ก็คือสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดยังไงเขาก็ไปเนี่ย เขาตัวรัสเซลมาตินก็พูดด้วยไอ้แบบ ซึ่ง ทางรัสเซลมาตินก็ยอมรับนะครับแบบพูดด้วยความสัตย์จริงนะครับเขาก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวแกคิดว่าน่าจะไปตัวผู้จัดการทีมคิดว่า ทางเจสันวิลค็อกที่เป็นผอ.กีฬาเนี่ยน่าจะไปนะครับในจุดนี้ดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาไปก็ไม่มีอะไรมากก็ขอแค่ ให้เป็น good wish from us ก็คือขออวยพรให้เขาโชคดีออกมา คุยประมาณนี้แสดงว่าก็คุยกันไกลๆแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเคลียร์กันได้ครับมันต่างกับตอนนิวคาสเซิลที่แบบไม่มีนะออกมาบอกว่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ายังคุยกันอยู่สุดท้ายแล้วสุดท้ายมันแดนแอดเวิร์ดไปคุยกับสโมสรแล้วไม่ลงตัวก็ ส่งเข้าการ์เด้นลีฟเข้าไปทำสวนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าคุยกันแนวทางนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าของเจสันวิลค็อกอ่ะค่าชดเชยมันไม่ได้สูงอะไรมากหรอกแค่เจรจากันเดี๋ยวก็จบมันไม่สูงขนาด20ล้านปอนด์ที่มันเป็นประวัติการของตำแหน่งเนี้ยซึ่งอันนั้นมันคุยแพงไปไงดังนั้นเนี่ยเจสันวิลค็อกผมว่าซัมเมอร์นี้ได้มาทำงานช่วยโอมาเบอร์ลาด้ารอแดนแอชเวิร์ธนะครับ แล้วก็แกยังชมอีกนะครับว่าจริงๆคือเจสันวิลค็อกเนี่ยเป็นคนสำคัญที่มีส่วนอย่างมากในการที่เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงความรู้สึกสำหรับสโมสรนะครับทั้งสโมสรแล้วก็ใส่ที่สนามซ้อมนะครับดังนั้นเขามีความเป็นผู้นำแล้วก็สอนทำให้พวกเราเป็นอย่างที่ต้องการนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันเนี้ยที่รัสเซลมาตินออกมาคุยก็คือเท่ากับเราก็น่าจะมีเจสันวิลค็อกมาร่วมทีมนะครับก็อยู่ที่ว่าจะช้าจะเร็วผมว่าประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะจบนะคิดว่าหลังแดงเดือดแล้วเดี๋ยวมันจะเว้นประมาณ5วันที่เราไม่มีเตะผมคิดว่าสโมสรน่าจะเคลียร์จบภายใน week หน้านะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าจบที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายข่าวนี้นะครับเดี๋ยวไปอัปเดตเรื่องของ U18 นิดนึงครับนอกจากที่ ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านแดงเดือดชุดใหญ่เนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้อย่าพลาดกันนะครับวันเสาร์ที่6เมษายนเนี่ย ทางชุด U18 ที่กำลังลุ้นคว้าแชมป์ ของลีกเหนืออยู่เนี่ย จะบุกไปเยือนนะครับแดงเดือดชุดเล็กนะครับลิเวอร์พูลตอน5โมงเย็นนะครับซึ่งตอนผมลงคลิปนี้ก็คือใกล้จะเตะเต็มที่แล้วแหละนะครับเพราะผมจะลงคลิปนี้ประมาณ 3-4 โมงนะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะครับทางช่อง MUTV ในแอปสโมสรนะครับดูได้เลยดูฟรีนะครับขอแค่ สมัครเป็นสมาชิกของ เว็บสโมสรแค่นั้นเองนะครับก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะครับแต่5โมงเย็นนะครับ U18 กำลังใกล้จะคว้าแชมป์แล้วนัดนี้เป็นนัดสำคัญเช่นกันนะครับบุกไปเยือนลิเวอร์พูลอะคาเดมี่นะครับจะแข่งที่สนามซ้อมของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับผลที่เจอกันล่าสุดนะครับ3นัดก็คือเมื่อปลายมกราเจอกันไปรอบหนึ่งยูไนเต็ดชนะไป 4-3 นะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะครับมกรานะครับชนะ 3-2 แต่ว่าที่เราไปเยือนครั้งล่าสุดคือ นู่นเลยนะครับ27 August ปี 2023 เนี่ยไม่ใช่ 23 ด้วยสิต้องเป็น 2022 นะครับแพ้นะครับบุกเยือน ลิเวอร์พูลอะคาเดมี่ล่าสุดคือแพ้นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับเพราะว่าปีนี้ทางชุด U18 ค่อนข้างฟอร์มดีนะครับดังนั้นเนี่ยมีลุ้นเหมือนกันว่าอาจจะบุกไปเก็บแต้มหรือเอาชนะได้นะครับเดี๋ยวมาเอาใจช่วยกันตอน5โมงผมก็ตั้งใจจะนั่งดูอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ สำหรับ U18 เนี่ยก็ตัวหลักๆมีใครบ้างเราผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้คลิปข่าวไม่ได้มีอะไรมากก็ลงเรื่อง U18 ไปนิดหน่อยละกันนะครับของโกเนี่ยจริงๆถ้าเป็นคนที่ potential หรือว่าเป็นระดับสูงสุดของชุด Academy คือแฮร์ริสันนะครับแต่ว่า ตัวแฮร์ริสันเนี่ยจะเล่นอยู่ 2 ชุดทั้ง U10 U18 ทั้ง U21 นะครับหลักๆเขาจะลงไปเล่น U21 เยอะแล้วยกเว้นบางนัดสำคัญจริงๆหรืออะไรหรือบางนัดที่ทางทีมสตาฟจะเอาลงมาเล่น U18 นะครับส่วนถ้าเป็นที่ลงเล่น U18 ประจำจะเป็นโทมัสไมล์นะครับคนล่างนะครับ เนี่ยจะเป็นคนที่ได้ลงอยู่ประจำแต่ว่าอย่างที่บอกครับวันนี้อาจจะใช้เป็นแฮร์ริสันก็ได้นะครับเพราะว่าเวลานัดสำคัญหรือนัดบิ๊กแมตช์ใน U18 มักจะดึงแฮร์ริสันลงมาช่วยเล่นนะครับเพราะว่าอายุเขายังพอเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็ทางแผงหลังก็จะมีตัวหลักๆจะมีหลุยส์แจ็คสันนะครับ นี่จะเป็นตัวที่ตัวหลักสุดในตัวตำแหน่งเซนเตอร์นะครับแล้วก็ยังมีแจ็คคินดอนนะครับที่ลงเล่นกันประจำแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่ามีเริ่มไปซ้อมในชุดใหญ่บ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงเล่นนะแล้วก็คิดว่าน่าจะยังไม่น่าจะได้โอกาสลงเล่นชุดใหญ่ปีนี้หรอกแต่อาจจะได้ไปทัวร์ pre-season ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับคือแฮร์รี่อาร์มาร์กับโอกูเนเย่นะครับ2คนนะครับโอกูเนเย่จะเป็นแบ็คขวานะครับแฮร์รี่อาร์มาร์จะเป็นแบ็คซ้ายนะครับแต่ว่า2คนนี้ยังไม่ได้พร้อมถึงขนาดที่จะขึ้นไปสอดแทรกชุดใหญ่นะแต่คืออาจจะมีโอกาสได้ลงไปเก็บประสบการณ์แล้วปีหน้าน่าจะขยับขึ้นไปเล่น U21 กันนะครับทั้ง 2-3 คนนี้นะครับ ส่วนกองกลางเนี่ยมีเด่นๆหลายคนนะครับ คนที่เป็นตัวหลักเลยนะครับคือฟินนี่แม็กอลิสเตอร์แล้วก็เป็นกัปตันทีมชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ มีตัวของไอตัวฝาแฝดไทเลอร์เฟชเชอร์กับแจ็คเฟชเชอร์อันนี้ข้างล่างนี้จะเป็นไทเลอร์นะครับแต่คนที่เด่นจริงๆคือจะเป็นแจ็คเฟชเชอร์นะครับจะเป็นคนที่เล่นด้วยเท้าซ้ายแล้วก็เปิดบอลได้ดีนะครับจริงๆอีธานวิลเลียมเนี่ยมันจะเป็นปีกซ้ายมากกว่าเป็นปีกซ้ายตุกกึ่งตัวลุกนะครับอันนี้เขาเอาใส่มาอยู่ในกองกลางแล้วก็มีคนเด่นๆที่ลงประจำอีกคนคือฟิกเกอโรเนี่ยนี่ก็เป็นตัวเด่นของแผงกลางเหมือนกัน นะครับคือจะเป็น3ภาษานะแจ็คเฟชเชอร์ฟิกเกอโรแล้วก็ ทาง ฟินนี่แม็กอลิสเตอร์นะครับนี่คือ3กลางที่ดีที่สุดของชุด U18 นะครับ แล้วก็ตัวแนวรุกเนี่ยก็แน่นอนครับมีเชียร์เลซี่แต่ว่าเลซี่เนี่ยเจ็บไปยาวยังไม่กลับมานะครับไม่รู้ว่านัดเจอลิเวอร์พูลวันนี้จะกลับมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับแล้วก็กองหน้าจะมีมูซ่านี่ก็จะเป็นตัวที่สลับลงมาเล่นนะครับแต่ตัวจริงๆคืออีธานวิทลี่นะครับคนล่างนะครับจะเป็นตัวเด่นในตัวกองหน้านะครับซึ่งจริงๆก็มีตัวสอดแทรกทั้งอีก3คนนะครับเบนเชเนลี่ ไอเซกูคาบ้าแล้วก็แอสตันมิชชินพวกนี้ก็ลงมาสลับเล่นกันเยอะนะครับ คือ U18 เนี่ยมันจะแบบไม่ได้ถึงขนาดมีใครเป็นตัวจริงแบบตัวหลักขนาดที่แบบลงเล่นทุกนัดทุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะ มีการหมุนเวียนเพราะว่ามันเป็นทีมที่ไม่ได้เพื่อการแข่งขันอย่างเดียวแต่มามันจะเป็นการสลับลงกันเล่นเพื่อที่จะพัฒนานักเตะแต่ละคนนะครับ ก็อันนี้วันนี้ก็เลยเอา U18 มาฝากนะครับ เนื่องจากข่าวมีอะไรไม่เยอะนะครับ หลักๆของ United มันมีแค่เรื่อง สัมภาษณ์เทนฮากซึ่ง detail ก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันเป็นหลังแข่งเชลซีด้วยก็มันจะยังไม่ได้มีทีม news เรื่องของราฟาเอลวาลาหรืออีแวนว่าตกลงเจ็บแค่ไหนเป็นยังไงแล้วใครจะพร้อมหรือว่าคาเซมิโร่ที่เปลี่ยนตัวออกไปจะฟิตพอไหมเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวต้องรอมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ วันนี้ข่าวจะประมาณนี้ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ